ตอนนี้เรา จะทำอะไรให้ลูกค้า
โกโก้ปั่นวิปครีมค่ะ
โกโก้ปั่นวิปครีมจักบาท
วิปครีมไข่มุกรวมเป็น35 บาทค่ะ
35 บาท อันนี้ก็ง่ายๆเนาะชาวบ้านก็ชอบกินพวกไข่มุกเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใส่ท็อปปิ้งก็19 บาท
ค่ะทำเป็นใส่ช้อปปิ้งก็19 บาท
19 บาทอันนี้ก็มาดูขั้นตอนเจ้าของชื่ออะไรเนาะ
เอค่ะ
ดีเนาะเจ้าของใหญ่ชื่ออะไรเพื่อนกันชื่ออะไร
กระแต
กระแตเนาะตอนนี้อยู่ไปทำงานเดี๋ยวเย็นครับ
ตอนเย็นกลับค่ะต้องเอาสิต้องเอาของมาเติมร้านค่ะหมดพอดี
เติมละมาดูนะ โอเคครับตอนนี้ก็ มีของหลายประเภทเนาะมีไข่มุกเนาะมีผลไม้ปั่นมีเมนูกาแฟโซดา
ค่ะ
ตามชุดก็19 บาทเนาะพวกตระกูลกาแฟก็35 บาทเนาะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็ กาแฟสดเนาะ
ค่ะเป็นกาแฟสดค่ะ
กาแฟสดอย่างเดียว
กาแฟ
เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะจะเป็นของกาแฟสดจะเป็นของยี่ห้อบอนคาเฟ่เลยค่ะ
ยี่ห้อบันคาเฟ่
บอนนี่ค่ะ
บอลคาเฟ่กาแฟสดเนี่ยอันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่ห้อบอลใช่ไหมโอ้ดีจะได้
ค่ะ
เป็นของกูไม่ค่อยรู้หรอกอันนี้แต่ก็เป็นของดีใช่ไหม
ดีค่ะ
เขามั่นใจกัน
ของค่ะสำหรับคอกาแฟอย่างหนูชอบกินกาแฟหนูก็จะมากินเนี่ย
บอลคาเฟ่ไอ้บอลกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่เขาปั่นนี่ลูก
ปังค่ะ
มาดูกันปั่นครับก็ปั่นทั่วไปนะครับ
แล้วตอนตกแต่งคือให้ได้มาตกแต่งให้ดู แม่ใส่ก็สลัดนี่
มีลูกช่วย นี่ก็
กัน โอเคเสร็จแล้ว
อันนี้อะไรกันท็อปปิ้งเนี่ยก็จะ
เป็นวุ้นสลัดค่ะ
วุ้นพุทธสลัดโอเคครับนี่ก็ แล้วก็เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็น
ค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
เว้นวันหยุดราชการนะ
ไม่ค่ะ
เดือนหนึ่งหยุดสัก วัน
น่าจะหยุดวันนึงนี่แหละค่ะ
ทั้งวันโอเคเนาะ
เป็นถ้าหนูมีธุระจริงๆหนูก็จะปิด
อันนี้อะไร30
35ค่ะ
35ใส่ท็อปปิ้งใส่หลายๆอย่าง
ค่ะ
พุทธสลัดโอเคครับแล้วก็ อ่ะ เรียบร้อยไหน นี่ ท็อปปิ้งเนี่ยท็อปปิ้งคือ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยจะอันนี้อะไรวิปครีมเนี่ย
ค่ะเรียกวิปครีมค่ะ
เรียกอะไรวิปครีม
แม่นิดแม่ ไม่หมดเหรอ
<laughs> หมดเนี่ย
หมดไหม น่าจะหมด
หมด
ตัวตั้งแต่เช้า
โอเคครับ พอดี พอดีไหมถือว่าพอดีไหม
ค่ะ
แล้วก็ ปิด
ตกแต่งค่ะแล้วก็มี
ใส่นมดา
ใส่
ใส่อะไรนะ นี่ก็ใส่จักอัน
โซสาม
นี่อะไรพวกขนมปัง
เป็นท็อปปิ้งตกแต่งค่ะ
โอเคครับ แล้วก็ปิดฝา นี่ใส่ดิ ใส่นมใส่นมอีกนี่อะไรโอ้ไม่ใช่นมก็เรียกอะไร
เม็ดสีค่ะ
เม็ดสีให้มันดูสวยงาม โอเค ครับ แล้วก็ปิดฝา
ค่ะ
<laughs> นึกว่าจะใส่แล้วมันพูดแล้วเหรอเดี๋ยวพวกเราเนี่ยโอเคครับ โอเคเรียบร้อย นี่ก็ไปส่งเขาเดินเข้ามาเอานี่
หนูไปส่ง
โอเคอ่ะเรามาดูนี่กันไอ้ นางนี่ นู อันนี้ขาย นี่ขายอะไรไอ้นายนี่ไอติม มาดูกันนี่ ไอติมยี่ห้ออะไรนะ แชมเปี้ยนจักบาท
แชมเปี้ยนค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยละ20 บาทค่ะ
ไป20 บาท
มันจะเป็นพวกไอติมตักค่ะ
ไอติมตัก ติมตักกับโคนเป็นโคนนะใส่โคนจักบาทเนี่ย
ค่ะ ใส่โคนจะเป็นโคนละ10 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใส่แก้ว มันจะเป็นแก้วละ20ค่ะ แล้วก็มีใส่ท็อปปิ้งเพิ่มได้ค่ะ
โอเคครับ มีของเล็กน้อยๆนะครับ มีพวก อะไร แคสเอียนะพวกของดอง
ค่ะ
ของม้วน10 บาท มีของม้วนของคุณโต้งครับ25 บาท มีพัดมี มีของมีปลาร้าดา มีของเล็กน้อยเดี๋ยวจะมาซื้อเพิ่มแต่ของมาซื้อมาจากในเมืองครับมีแคคตัสนิดหน่อยครับโอเค วันนี้ก็ เรียบร้อยดีโอ้นี่มัน นี่อะไรเนี่ย ของตกแต่งโมบายอันเท่าไรลูกเมียบอกจะบาท
59ค่ะ
59 บาทสวยเนาะ สวยไหมสวยนะเขาเรียกอะไรนะ
ย้อนแสง กิ้งกิ้ง
เวลาลมมามันจะพัดดิ้ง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 เนาะ <laughs> ยี่ ผ้าอะไรผ้าไหมเขาเรียกผ้าอะไร <laughs> ตกแต่งร้านดูน่ารักเลยเนาะ
ตุง
เขาเรียกตุง ดูสวยนะเนี่ยนี่อันนี้อะไรเนี่ยนางเรียกอะไร ทำไมต้องมีรอบอ่ะ เป็นร้านเขาไว้ดักป่านะอันนี้ไว้ดักเงินดักทองเขาร้าน <laughs> นี่มาดูครับนี่มีอันนี้ก็ นี่ก็อะไรนะที่เย็บผ้าเนาะไอ้ที่อะไรตักผ้า
เชือกฟัน
มี20 บาท มี30 บาท50 บาท หยอดเองทำเอง
ค่ะมันจะเป็นอัตโนมัติค่ะ
ผงชูรส ผงชูรสล่ะเอามาจากไอ้ผงชูรส <laughs> ผงอะไรนะผงซักฟอกเขาเอามาเองใช่ไหมหรือเรามี
ค่ะหรือว่าใครไม่สะดวกออกมาก็มีขายให้ค่ะ
อ๋อมีขาย อ๋อต้องอันนี้หยอดเหรียญอย่างเดียวใช่ไหม
อันนี้เป็น ตู้
หยอดเหรียญซิป
แลกแลกเหรียญค่ะ
เหรียญก็ไปหยอด ใช่ไหม
ค่ะ
เหรียญซิปแล้วเนี่ยบางคนมีเหรียญแบงค์ร้อยมากับมาแลกเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
โอเคก็ที่ต่อเบอร์ อ๋อไม่ใช่นี่ เออถ้าเบอร์ที่ต่อครับแม่เบอร์อะไร เบอร์อะไรแล้วรู้ไหม ไม่รู้เดี๋ยวจะบอกให้นะครับที่ต่อเบอร์กับเบอร์ทางล่างนะครับเดี๋ยวจะบอกเบอร์ให้ครับวันนี้ก็ ขอบใจมากลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ